สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องขอแนะนำสมาชิกของเราก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐริกาชัยมงคล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นกรรมการบริหารสภานักเรียน ฝ่ายส่งเสริมระเบียบวินัยและคุณธรรมนักเรียนค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายณัฐดนัย วงเย็นเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ตำแหน่งหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภศักดิ์ โพธแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ดำรงตำแหน่งเลขาพรรคฝ่ายค้านครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงปุณยพร เพไล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ตำแหน่งเลขาธิการสภานักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชา จิตนาโส นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายการศึกษาและโฆษกสภานักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทนา หวันลุ้ม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นคณะกรรมการบริหารสภานักเรียนฝ่ายการคลังและพาณิชย์ค่ะ
และหนูเด็กหญิงอรุณีสิทธินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นนายกและประธานสภานักเรียนโรงเรียนวัดปางมะกล้วยค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ เป็นการนำเสนอกิจกรรมสภานักเรียนของโรงเรียนวัดปางมะกล้วยตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 โดยกิจกรรมนี้นะคะจะสอดคล้องกับการบูรณาการการเรียนรู้วิชาภาษาไทยและสังคมศึกษา เพื่อให้นักเรียนนะคะมีความกล้าแสดงออกค่ะ โดยเรานะคะจะนำเสนอผ่านทางรูปแบบรายการรวมพลคนรักปมก.เชิญรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการบริหารสภานักเรียนโรงเรียนวัดปางมะกล้วยทุกท่าน ดิฉันอยากทราบว่าที่มาของสภานักเรียนและบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารสภานักเรียน มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะที่มาและบทบาทหน้าที่ของสภานักเรียนนะคะ มีดังนี้ค่ะ เสนอกิจกรรมในที่ประชุมครูจัดตั้งพรรคการเมืองในโรงเรียนดำเนินการตามกระบวนการนักเรียนหาสมาชิกพรรคก่อตั้งพรรครายงานการจดทะเบียน หัวหน้าพรรคส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง จากนั้นนะคะ แต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศวันเวลาสถานที่ในการเลือกตั้งพร้อมทั้งรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งและผู้สมัครรับเลือกตั้งค่ะ จากนั้นนะคะ ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ สมาชิกเสียงข้างมากเลือกประธานและนายกสภานักเรียน โดยมีผู้อำนวยการลงนามแต่งตั้งนายกสภานักเรียน นายกสภานักเรียนนำเสนอรายชื่อคณะกรรมการบริหารสภานักเรียน โดยมีผู้อำนวยการลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสภานักเรียนและผู้นำฝ่ายค้านค่ะ ซึ่งคณะกรรมการบริหารสภานักเรียนของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 5 ฝ่ายค่ะคือ 1 ฝ่ายส่งเสริมระเบียบวินัยและคุณธรรมนักเรียน 2 ฝ่ายการศึกษา 3 ฝ่ายการคลังและพาณิชย์ 4 ฝ่ายบริการสาธารณะ และ 5 ฝ่ายทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังเพิ่มอีก 2 ฝ่ายงานคือ ฝ่ายงานเลขาธิการและฝ่ายโฆษกของสภานักเรียนค่ะ ทั้ง 5 ฝ่ายนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่กำกับติดตามดูแลเสนอแนะกิจกรรมที่นำมาซึ่งประโยชน์ต่อส่วนรวมและโรงเรียนค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขบ้างไหมคะ
มีค่ะ การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็จะมีดังนี้ค่ะ โครงการประชาธิปไตย สังเกตการเลือกตั้ง ทัศนศึกษา บูรณาการการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง รณรงค์การเลือกตั้ง เสียงตามสาย วันสำคัญ บันทึกข้อมูลสภานักเรียนและคนยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เราก็จะดำเนินการโดยฝ่ายการศึกษาค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วสภานักเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยบ้างไหมคะ
ค่ะ กิจกรรมที่สภานักเรียนทำนะคะ มีดังนี้ค่ะ
การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคารวธรรมมีดังนี้ วันสำคัญทางศาสนา สวดมนต์ทุกวันศุกร์ วันไหว้ครู น้องไหว้พี่ วันสถาปนาลูกเสือ ถวายเทียนเข้าพรรษา วันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ และวันอำลาสถาบัน ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะดำเนินการโดยฝ่ายการศึกษาครับ
ครับสำหรับกิจกรรมที่ส่งเสริมสามัคคีธรรมมีดังนี้ครับ Big Cleaning Day การทำเขตงานตอนเช้า การประชุมสภาปลูกป่าร่วมกับชุมชนรวมพลังต้านภัยยาเสพติดเรารักโรงเรียน แข่งขันกีฬาสีและโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะดำเนินงานโดยฝ่ายบริการสาธารณะครับ
ค่ะการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมปัญญาธรรมก็จะมีดังนี้ค่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันศุกร์เข้าค่ายอบรมคุณธรรม เข้าค่ายวิชาการ ภาษาไทยวันละคำ เสียงตามสาย ฟันสวยยิ้มใส คนยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ สังเกตการเลือกตั้ง บันทึกข้อมูลสภานักเรียน อาเซียนศึกษา วันสำคัญ รณรงค์ลูกน้ำยุงลาย ช่วยเหลือหน่วยเลือกตั้ง ภาษาอังกฤษวันละคำ และบรรลักษ์น้อยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะดำเนินงานโดยฝ่ายการศึกษาค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะแล้วไม่ทราบว่ามีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมจิตอาสาการมีส่วนร่วมบ้างหรือเปล่าคะ
มีค่ะกิจกรรมที่ส่งเสริมจิตอาสาการมีส่วนร่วมนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายกิจกรรมเลยนะคะ อย่างเช่น เพื่อนช่วยเพื่อน เรารักโรงเรียน ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เก็บขยะรายทาง การระดมทุนจากผู้ปกครอง การทำเขตงาน ร่วมประชุมกับผู้ปกครอง ครูช่วยเหลือในเลือกตั้ง เป็นกรรมการร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน เช่น ภาคีสี่ฝ่าย การทำบันทึกข้อมูล บรรณารากน้อย น้องไหว้พี่ ฟันสวยยิ้มใส รณรงค์ใส่หมวกนิรภัย ประหยัดน้ำประหยัดไฟ และกิจกรรมห่อข้าวด้วยใบตองค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ จะดำเนินงานโดยฝ่ายส่งเสริมระเบียบวินัยและคุณธรรมนักเรียน ฝ่ายบริการสาธารณะ และฝ่ายทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วมีการประสานงานกับองค์กรภายนอกบ้างไหมคะ
มีค่ะสำหรับในด้านของการประสานงานกับองค์กรและการสร้างเครือข่ายนะคะ มีทางองค์กรมาประสานงานกับเราและเราไปประสานงานกับองค์กรนะคะ องค์กรที่เราประสานงานด้วยก็อย่างเช่น โครงการหลวง สถานีตำรวจปอแปอบตวัดในเขตบริการศาลยุติธรรมกกตจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลแม่แตง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนชุมชนอีกด้วยค่ะ ซึ่งในการประสานงานนะคะ จะดำเนินงานโดยสายงานเลขาธิการค่ะ
แล้วสภานักเรียนได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะจากองค์กรเหล่านั้น
ค่ะสำหรับองค์กรเหล่านี้นะคะ ก็ได้มาให้ความรู้ความช่วยเหลือและทำให้เกิดหลาย ๆ ด้านนะคะ อย่างเช่น มีการพัฒนาความรู้ของนักเรียน มีสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติม ได้รับทุนการศึกษา สุขภาพแข็งแรงดี เป็นต้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห กิจกรรมที่สภานักเรียนทำมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วไม่ทราบว่ามีการ ได้รับรางวัลอะไรบ้างหรือเปล่าคะที่ถือเป็นผลสำเร็จของการปฏิบัติงานของสภานักเรียนนะคะ
งั้นเราจะพูดตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 เป็นต้นไปนะคะ ปีการศึกษา 2554 ได้แก่ ตัวแทนสภานักเรียนทำหน้าที่กรรมการสภาเด็กและเยาวชนอำเภอแม่แตง เหรียญทองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ชนะเลิศต่อปัญหาประชาธิปไตยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ชนะเลิศต่อปัญหาการเมืองกกต.เชียงใหม่ ปีการศึกษา 2555 ได้แก่ อันดับที่ 4 ต่อปัญหาการเมืองการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับภาคเหนือ ชนะเลิศเหรียญทองสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาค และเหรียญทองสภานักเรียนระดับชาติค่ะ และล่าสุดปีการศึกษา 2556 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ได้มาประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งเขต ซึ่งโรงเรียนวัดปางมะกล้วยได้ใช้ระบบสภานักเรียนเป็นตัวขับเคลื่อน และโรงเรียนของเรายังได้รับยกย่องว่ามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอยู่ในระดับดี ซึ่งเป็นมาตรฐานของสพท.ค่ะ พวกเราสัญญาว่าจะรักษามาตรฐานที่ดีอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่นะคะคือกิจกรรมสภานักเรียนของโรงเรียนวัดปางมะกล้วยค่ะจะเห็นได้ว่าโรงเรียนของเรานะคะ มีการดำเนินงานอย่างมีระบบมีแบบแผน มีการประเมินผลรายงานผลทุกกิจกรรมทุกปีการศึกษา จนส่งผลให้นักเรียนของเรานะคะ มีการเรียนรู้อย่างมีความสุข แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่ดีเป็นอย่างมากค่ะ เป็นที่น่าชื่นชมและภาคภูมิใจให้กับทุกฝ่ายเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารสภานักเรียนโรงเรียนวัดปางมะกล้วยทุกท่าน ที่มาให้ความรู้ความกระจ่างเกี่ยวกับสภานักเรียน และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของเรา ดิฉันและสภานักเรียนต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในนามนักเรียนโรงเรียนวัดปางมะกล้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะคะ หากว่าท่านใดนะคะ มีข้อเสนอแนะประการใดที่จะเป็นความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี้นะครับมี